มาครับวันนี้ มาเปลี่ยนตาไก่แผงกัน ผมว่าทุกคนน่าจะ มีปัญหาเหมือนกันกับผมคือ หาซื้อ ที่มันเป็นรุ่นของมันไม่ได้นะครับ อันนี้ผมแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อ อ่าที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกัน แล้วก็มาตัด ดัดแปลงเอานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีแหนบ คัตเตอร์ แล้วก็อันนี้เป็น อ่าเป็นอุปกรณ์ตัดเล็บนะครับ กล่องหนึ่งซื้อ ร้อยกว่าบาทไม่ไม่แน่ใจนะ เนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าผมจะใช้อะไรในนี้นะครับ มันมีตัวที่ต้องใช้อยู่ โอ้ย ก็นะครับเนี่ยดู นี่ก็ไม่น่าจะไหวแล้วละแล้วอีกอย่างคือไม้มันก็นานแล้วนะครับ มันตาไก่ก็น่าจะกรอบน่าจะ ขึ้นขึ้นไปเดี๋ยวจะแตกนะครับ เดี๋ยวเอ็นไปบาดเฟรมเฟรมยุบ เสียหายอีก นี่ก็เย็นพอสมควรครับไปะลุยกันเลย อันนี้จะเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันต้องทำผ่านกล้องอะเนาะ แค่เอาตาไก่ออกนี่ก็ลำบากแล้วแหละ อันดับแรกนะครับ เราต้องบีบตาไก่ให้มันกลมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนมันไปขึ้นเอ็นนะร้านเขาจะบานไว้นะครับ บานตาไก่ไว้ บีบให้มันกลมแล้วค่อยดึงออกนะครับ เปลี่ยนยากอยู่นะครับ ตาไก่เนี่ย ใช้แหนบแงะเลยครับ เห็นไหม ก็จะทำยากนิดนึงทำผ่านกล้องเนี่ย นี่ครับมันแข็งหมดแล้วพลาสติกมันแข็งหมดแล้ว ก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยดีกว่า คือถ้าใครจะซื้อมาเปลี่ยนนะครับ นับนับรูแผงมันก่อนนะครับ ว่ามัน มันมีกี่รูนะครับ เผื่อซื้อมาแล้วรูมันไม่เท่ากัน คือไม่ใช่ไม่เท่านะครับ คือรูมันไม่เท่ากันนี่แหละ คือจำนวนนั่นแหละ อ่าโอเคออกมาแล้ว โอ้อันนี้ออกง่าย นี่ครับ ก็เย็นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทีนี้ เรา นี่ความยากมันอยู่ตรงนี้ อีตาไก่ใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ของใหม่กับของเก่า เนี่ยครับ คือมันจะไม่ตรงหรอก แต่มันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ มันจะเยื้องๆกันอยู่นิดนึง แต่ผมเลือกที่จะตัดแบ่งเป็นสามท่อนเลยนะครับ มันใส่ง่ายดีนะครับ เออ แต่ทำไมอันนี้รู้สึกมันเท่ากันเลยแฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันเท่ากันก็ไม่ต้องตัด เพราะแต่ละไม้มันก็เจาะรูมา ไม่ค่อยเสมอกันนะครับ เนี่ย ไม่เท่านะครับ ยังไงก็ไม่เท่า ผมก็เลยจะแบ่งอย่างนี้ครับ อ๋อ ผิดรู แบ่งเป็น อ่ะ ดูนะครับ เนี่ย แบ่งเป็นห้ารูนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ที่จริงอันที่หกมันก็ อาจจะได้อยู่นะ เพราะเมื่อคืนอีกไม้หนึ่งที่ผมใส่ผมแบ่งเป็นหก แบ่งเป็นห้านะครับ นี่เห็นไหม มันจะไม่พอดีกัน ต้องตัดละ เพื่อความชัวร์ตัดรูที่ห้าแล้วกันนะครับ จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะแบ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ตัดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ถ้ากรรไกรตัดนะครับ ตัดแล้วมันจะกระดกนะครับ ไอ้ปลายตรงที่ตัดเนี่ยมันจะกระดกขึ้นมา มันจะไม่ไม่แนบนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ คัตเตอร์ตัดนะครับ เนียนกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย นะ ลองใส่กันดูทีนี้ จะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมต้องมองผ่านกล้อง อ่ะโอเค นะครับ ก็จะมีความที่แบบ ไม่ตรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เห็นไหม มันจะเยื้องๆกันอยู่นิดนึงนะครับ ทีนี้ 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 อุปกรณ์ นี่ ที่ผมต้องใช้นะครับ เป็น ตัวนี้ ที่มาในกล่อง ที่ตัดเล็บหรือเอาเหล็กอะไรก็ได้ครับ ที่มันพอจะแย่รูตรงเนี้ย เพื่อที่จะบังคับ กิบตรงเนี้ย รูไหนล่ะ นี่นะครับ เหล็กนี่ เพราะว่ารูมันจะเยื้องๆกันอยู่นะครับ อ่ะ เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่ เราก็ใช้เหล็ก ทิ่มเข้าไปนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า เนี่ย มันเยื้องกันอยู่ แล้วก็งัดเข้ามานะครับ อ่ะ เข้าแล้ว เห็นไหม นี่ เรียบร้อย แล้วก็ เห็นไหม ดันเข้าไป น่า พอดีเลย สวย ทีนี้ชิ้นที่สองนะครับ อันนี้ของผมมันเป็นแบบ สิบเอ็ด รูนะครับ ตาไก่ อ่ะ มาดูกันว่าเข้าได้กี่รูนะฮะ อ่ะ ส่วน ท่อนที่สองนี้ เห็นไหมครับ รูมันจะไม่เยอะ เอ่อ ไม่ตรงเยอะ คือ ถ้าตัด ตัดมันก็จะงัดง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าไม่ตัดถามว่าเข้าได้ไหม มันก็เข้าได้แหละ แต่ มันจะเข้าไม่สุด ผมเลือกที่จะตัดเอาดีกว่า ตัดก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ เหมือนเขาทำร่องที่ตัดมาให้อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ย ผมว่าเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เราต้องตัด เขาก็เลยทำร่องมาให้นะครับ ตัดตรงร่องนี้แหละง่ายดี ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ อย่าไปใช้กรรไกรตัดนะครับ เพราะว่าถ้ากรรไกรตัดมันจะมีระยะห่างนะครับ มันจะกระดกขึ้นมานะครับ ไหนล่ะ เพราะผมใช้กรรไกรตัดผมได้ทิ้งไปแล้วอันนึง อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผิด เอา โอ้ ปัญหาเกิดแล้ว ทำไมอ่ะ นี่ครับ ขนาดมันเจาะมานะครับ แต่ละไม้มันยังเจาะรูมาไม่เท่ากันเลย เวรกรรม อ๋อ ไม่ใช่ไม่เท่า ใส่ผิด โธ่ งงตั้งนาน ถูกไหมเนี่ย อ่ะ ถูกแล้ว โทษทีครับ เสียเวลาเลย นี่นะครับ มาดูฝั่งนี้ ก็จะเยื้องๆกันอยู่นะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ พิเศษของเรานะครับ เคลียร์ เอา เขี่ยรูมาให้มันตรงนะครับ เอาหลุดหลุดหลุด เข้าแล้วเข้าแล้วปึ๊บ อ่าเรียบร้อย โอ้ย จะเข้าได้ นะครับเราก็ใช้แหนบดันเข้าไป กดให้สุด นี่ เนี่ยครับ ถ้าใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ มันจะเรียบเข้ากับไม้พอดีเลย มันจะไม่กระดกช่วงปลายนะครับ เนี่ย แล้ว ก็อันที่ยากสำหรับผมเลย ก็คืออีคู่นี้ คู่นี้จะเข้ายากมาก มา เห็นไหม เยื้องกันซะแบบ เราก็ต้อง ใช้วิชามารนะครับ กดมันเข้ามา โอ้ เข้ายัง มาแล้ว อึ๊บ โอเค อ่ะ เข้าแล้ว โหมานิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวพอไปขึ้น เอ็น เอ็น ก็คงดึงขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยฮะ การเปลี่ยนตาไก่แผงนะครับ เดี๋ยวนะ เช็คความเรียบร้อยก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป ขึ้นเอ็นพอได้ดึงเข้าไปเดี๋ยวมันก็ น่าจะ โผล่ขึ้นมาพอดีแหละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็มีกระดกนิดนึงฮะ อันเนี้ย เดี๋ยวพอไปมีเอ็นรัดมันก็คงแนบสนิทพอดีแหละ ก็ อ่ะ อันนี้คือ ข้างบนนี่คือสนิทไปเลย ไม่มีกระดกนะครับ แต่จะมีอันนี้นิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวไปขึ้นเอ็นเดี๋ยวมันก็ โดนเอ็นกดไว้อยู่ดี ก็ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนี่นะครับ แต่อีกข้างหนึ่งคงไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเมมเต็มนะครับ ก็ไปลองซื้อมา ลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ส่วนอันล่างนี่ผมก็ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องได้ตัดแบ่งครึ่งเหมือนกัน ก็ สำหรับผมนะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัด เพราะว่าหาตรงรุ่นมันไม่มี ผมเลือกที่จะเปลี่ยน save frame ไม้ดีกว่า ไม่ตรงรุ่นไม่เป็นไร แต่ถ้าใครมี แบบตรงรุ่นก็ทักมาบอกหน่อยนะครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย